ชุดเพลงใหม่เป็นชุดที่หนูชอบที่สุดแล้วอะคือตอนนี้คือแบบแซงหน้ามาเอะเลยคือชอบชุดนี้สุดเลยในวงเรา
ถ้าทุกคนเห็นนะทุกคนจะต้องกรี๊ดเลยว่าแบบพูชุดรอบนี้ดีมากอะคือถามพี่เกดเลยว่าพี่เกดได้มีส่วนร่วมในการคิดชุดนี้ไหมเพราะว่าสวยมากแต่พี่เกดบอกว่าเขามีมาให้อยู่แล้วแล้วพี่เกดว่ามันโอเคแล้วแล้วก็เลยเอาเลยอะไรอย่างงี้รอบนี้ชุดแบบ คิดมาดีมีจริตชอบชุด Do Love Me สุดหนึ่งแต่ถ้าชุดอื่นอะคือมันแบบมันเหมือนเดิมเลยทุกคนมันเป็นชุดแบบเดิมๆที่ปิดคอแล้วมันดูตันๆอะเหมือนแบบมันปิดถึงอย่างเงี้ย
วันนี้ต้องทำอะไรแบบทุกอย่าง แบบว่าให้เร็วที่สุดเพราะวันนี้ต้องทำหลายอย่างมากก็เลยโอเครีบมาไลฟ์เลยคือว่าวันนี้ถ่ายงานหลายอย่างหลายสิ่งเพราะฉะนั้นนะมันก็เลยคือตอนแรกคิดว่าตอนจะมาไลฟ์ตอนดึกใช่ป่ะเพราะว่าคิดว่าแค่เรียนร้องเพลงแล้วก็กลับแต่ความจริงแล้วไม่ใช่วันนี้ต้องซ้อมเต้นด้วยก็เลยต้องไลฟ์แล้วอะคือไม่งั้นมันมันไม่ทันแล้วประเด็นอะคือถ้าวันนี้คือถ้ากลับดึกมันจะไลฟ์ไม่ทันใช่ปะแต่ว่าอยากเจอทุกคนวันนี้เพราะว่าอะไรเพราะว่าวันนี้แต่งหน้าสวยทุกคนคือหนูแต่งหน้าเองนะบอกเลยหนูแบบติดขนตาหลายครั้งแล้วแต่ไม่สำเร็จแต่ครั้งนี้ติดสำเร็จเป็นครั้งแรกเออคือแต่งเองนะเนี่ยคือภูมิใจในตัวเองสุดๆเพราะว่าเหมือนแบบรอบนี้เขาให้แต่งหน้าแบบสไตล์ใหม่ใช่ปะแล้วทีนี้เราก็แบบไม่ได้มี palette ตาเยอะขนาดนั้นแบบใช้ก็ใช้แบบเดิมๆอะไรอย่างงี้ก็เลยแบบว่าโอ้ my god มากรอบนี้มันแบบแซ่บๆลายๆนิดนึงเนาะพูดยังไม่ได้ทุกคนเอาเป็นว่าไว้รอดูละกันว่ามันคือถ่ายอะไรชุดเพลงใหม่สวยไหมก็เรียกได้ว่าชุดเพลงใหม่เป็นชุดที่หนูชอบที่สุดแล้วอะคือตอนนี้คือแบบแซงแซงหน้ามาเอะเลยคือชอบชุดนี้สุดเลยในในในวงเราแต่ยังชอบน้อยกว่ากิงฮัมนะแต่ว่ากิงฮัมไม่ได้อยู่ในของ ซี จี เอ็ม ไงแต่ว่าชอบชุดนี้สุดเลยใน ซี จี เอ็ม คือแบบสีถูกแบบถูกถูกต้องถูกจริตอย่างงี้ฟัง Do Love Me ยังดีถูกต้องไหมค่อนข้างกลางๆแล้วกันเรียกได้ว่าเรื่องนี้ก็แปะโอเค คือมันเป็นเพลงแบบว่ามันๆอะเนาะคือเต้นไม่ยากมากแล้วก็จังหวะแบบเร็วๆนิดนึงก็สนุกดี
ยังมีเจ็บเข่าอยู่ไหมหรอน้อยลงมากแต่ถ้า คือเพลง Do Love Me มันมีอยู่ท่าหนึ่งที่มันที่มันต้องใช้การกระโดดเข่าเยอะมากมีท่านั้นที่หนูยังรู้สึกว่ามันยังเจ็บๆแบบเสียวๆจะล้มอีกอะไรเงี้ยก็เลยทุกครั้งที่เต้นท่านั้นก็จะแบบหยุด <laughs> คือไม่เต้นคือไม่ยอมกระโดดท่านั้นเออแต่ว่าท่าอื่นก็คือโอเคเพลงอื่นก็คือโอเคมีอยู่แค่ท่าเดียวของ Do Love Me ก่อนเข้าโซโล่ที่ตอนช่วงช่วงโซโล่ที่หนูรู้สึกว่ามันคือมันเสียวเข่ามาก <laughs> คือแบบน่ากลัวมากก็เลยแบบว่าเออไม่โดดก่อนยังไม่โดดก่อนเออคือ Do Love Me ไม่ได้เปลี่ยนบล็อกเยอะขนาดนั้นนะจริงๆแล้วอะแต่คนที่ตำแหน่งที่หนูที่หนูได้เป็นอะคือเปลี่ยนบล็อกเยอะ คือโชคดีอีกแหละ ได้เปลี่ยนบอกเยอะ แล้วเพลงรองชชชชอบนะ คือเอาจริงคือเพลงรองอ่ะมันก็น่ารักเหมือนเดิมเดิมนั่นแหละ แต่ว่าเพลงหลักอ่ะมันเป็นความแบบแอบแอบเซลแบบเซลนิดนึงนะ ไม่ได้เซลเยอะ คือเซลแค่นิดนึงก็เลยรู้สึกว่าก็ชอบ รู้สึกว่าถ้าได้ไปโรดโชว์ก็อยากเต้น ส่วนเพลงรองอ่ะคือมันก็น่ารักตามสไตล์แล้วก็ค่อนข้างทำถนัดอยู่แล้วไงนึกออกปะ <laughs> แบบว่ามันชินกับเพลงแนวนี้ก็เลยรู้สึกว่า happy ปกติอยู่แล้ว แล้วก็แต่ยังไม่เห็นชุดอะก็เลยไม่รู้ ต้องรอดูอีกทีหนึ่งละกันนะ แต่ว่าของเพลงหลักอะเห็นแล้วก็เลยรู้สึกว่าดีมาก เพลงหลักอะเลิศ Do Love Me เลิศคือถ้าทุกคนถ้าทุกคนเห็นนะทุกคนจะต้องกรี๊ดเลยว่าแบบพูชุดรอบนี้ดีมากอะคือหนูให้ดีแบบ คือถ้าตามจริตอะคือเพลงมาเอะมันจะเป็นเท่ไง แต่เพลงนี้มันจะเป็นแบบแอบเซลนิดนึงก็เลยรู้สึกว่าชอบเพลงนี้ เพราะว่ามันแอบเซลนิดนึงชุดนะ <laughs> ยังไม่เห็นยังไม่เห็นเพลงนั้น เขาชื่อเพลงว่าฝนราคาหรอเพิ่งรู้รู้แต่คือปกติพูดกันแต่ชื่อญี่ปุ่นไม่เคยพูดชื่อไทย คือรอบนี้มันคือค่อนข้างเยอะเนาะเพราะว่ามันต้องคือทั้ง บี เอ็น เค แล้วก็ทั้ง ซี จี เอ็ม อะทำเพลงไปพร้อมกันเลยมันก็เลยค่อนข้างแบบอาจจะแบบมี process ในการทำมากเยอะอยู่อะไรเงี้ยมันก็เลยอาจจะไม่ได้เร็วมากเท่าไหร่อืมก็เลยของปิงยังไม่เห็นเลยอะยังไม่เห็นซ้อมเต้นเลยนะ ไอ เอช เค ที ไหมไม่รู้ ไม่เอ้ยเดี๋ยวนะขอคิดขอคิดขอคิดชุด เอช เค ที ไม่นะไม่ไม่เหมือนนะไม่รู้คือมันมีจุดที่เหมือนและจุดที่ไม่เหมือนแต่จุดแต่อะคือถ้ามองรวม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 ทั้งหมดอะไม่เหมือนหมายถึงว่าให้คนละ feel อะคืออันนี้มันจะแบบซนๆอะพูดไม่ถูกอธิบายไม่ถูกแกแล้วมันจะ spoil เยอะแต่ว่าคือชอบชุดนี้มากกว่าชอบชุดของ ซี จี มากกว่านะรู้สึกว่าคือถามพี่เกดเลยว่าพี่เกดได้มีส่วนร่วมในการคิดเพลงชุดนี้ไหมเพราะว่าสวยมากชอบอะไรอย่างงี้แต่พี่เกดบอกว่าเหมือนเขามาเขามีมาให้อยู่แล้วแล้วพี่เกดว่ามันโอเคแล้วแล้วก็เลยเอาเลยอะไรอย่างงี้หนูก็เลยคิดว่าเออจริงคือมันคือค่อนข้างรอบนี้ชุดแบบคิดมาดีมีจริตแบบว่าเทรนเทรนคืออะไรหมายถึงว่าแบบตามเทรนนิดนึงแต่เป็นเทรนตอนที่เขากำลังคิดชุดกันตอนนั้นนะเออก็รู้สึกว่าเลือกได้ดีอ่ะอืมเลือกได้ดูแบบ สนแสบสนคือชุดของ เอช เค ที มันมันเรียบร้อยกว่าปะหนูรู้สึกชุดของ เอช เค ที มันไม่ได้ดูแซบแซบอะแต่ว่าชุดของเรามีความแซบแซบอยู่มีความแบบไม่ได้แซบขนาดนั้นแต่แซบแบบน่ารักอืมชุดไหนชอบน้อยสุดไม่รู้เพราะว่าเห็นแค่ชุดเดียว <laughs> ยังไม่เห็นชุดคนอื่นเลยไม่ไม่น่ามีหรอกใช่ไหมชุดของ เอช เค ที มันเป็น feel นักเรียนไงมันเป็น feel แบบเรียบร้อยไงมันเป็น feel เหมือนปกติ อ่ะซึ่งหนูอะรู้สึกว่าแบบนั้นมันเบื่อแล้วแล้วแต่แบบอันเนี้ยมันเป็นแบบแบบใหม่แบบสับแบบน่ารักแบบว่าฉันชอบคือถ้าเกิดว่าใส่ชุดคือถ้าเกิดว่าใส่ชุดนี้ไปรถโชว์ก็คือภูมิใจไม่เขิน <laughs> คือมั่นใจมากไม่เขินค่ะอย่างเงี้ยเรื่องลำดับชุดเซ็มที่ชอบสามอันแรกสามอันละกันเพราะมันเยอะอะถ้าชอบสุดน่าจะเป็นชอบชุด Do Love Me สุดหนึ่งแล้วก็ชุดที่สองเป็นมาเอะแล้วก็ชุดที่สามคือหนึ่งศูนย์หก
สามชุดที่หนูรู้สึกว่าโอเคถ้าเลือกใส่ชุดนี้โอเคแต่ถ้าชุดอื่นอะคือมันแบบมันเหมือนเดิมเลยทุกคนมันเป็นชุดแบบ เดิมๆที่ปิดคอแล้วมันดูตันๆอะคือชุดมันไม่ได้ไม่สวยนะแต่ว่าแค่แค่เวลาใส่แล้วมันรู้สึกว่าคอมันสั้นอะมันเหมือนแบบมันปิดถึงอย่างเงี้ย <laughs> ก็เลยแบบว่าไม่ค่อยชอบใส่เท่าไหร่เออคือทุกคนสังเกตได้เลยว่าคือหนูจะชอบใส่ชุดที่แบบไม่ได้ปิดคอเยอะเพราะว่าถ้ามันคอสั้นมันจะแบบ มันจะไม่สง่าค่ะทุกคนมันจะไม่แบบไม่แบบอย่างงี้แต่คือถ้ามันปิดอย่างเงี้ยมันจะแบบ ไม่ไหวไม่เคชุดใน stage ชอบอันไหน ชอบชุดไหนดีวะอ๋อรู้แล้วชอบชุดที่อยู่ข้างในของชุด ReSET อะคือชุด ReSET มันจะมีคลุมใช่ไหมแบบว่าสีเขียวๆน้ำเงินใช่ไหมแต่ชุดข้างในมันจะเป็นชุดนักเรียนแบบ feel เอ เค บี คือชอบชุดนั้นมากเพราะว่าแบบรู้สึกว่าเลิศนั่นแหละคือชุดใน stage นะคะทุกคนที่หนูชอบคือชุดนักเรียนญี่ปุ่นอันนั้น โอเคไม่มีชุดใหม่ ไม่งั้นจะเป็น spoil ตอนนี้เพื่อนๆเมียอยู่กันเยอะเลยทุกคนน้องเอ็มน้องเอ็มยังอยู่เหรอ
ใช่อยู่แต่ตอนนั้น
<laughs> พี่รับอยู่นะน้องเอ็ม
อ๋อเหรอ
คือแบบเมื่อกี้ตอนก่อนหนูออกไปกินข้าวใช่ปะคือหนูอยู่กับเอ็มม่าและเอ็มม่าก็ยังอยู่ที่หออยู่
ดีค่ะทุกคน
น้องพันออกกำลังกายคือแบบชีเอ็มโชว์หน่อย นี่บอกเลยบอกเลยว่าเราถ่ายคอนเทนต์ด้วยกันไปวันนี้แต่ว่ารอดูนะจ๊ะ
นอนอยู่ตรงนี้ ใช่
รอดูวันที่สามารถปล่อยลงสู่สาธารณะได้แต่ว่าถ่ายคอนเทนต์กับน้องเอมม่ามาคือแบบบอกเลยซีสมาก
จริง เออ
ซีสสุดๆสวย
เอาพี่จันออกไปแล้วก็เพิ่งกลับมา
ใช่สวยจริงสวยจังใช่เดี๋ยวพี่จะไปซ้อมเพราะว่าพี่คุยกับจริงๆไงว่าพี่จะเข้ามาซ้อมก่อนแต่ว่าพี่ขอไลน์แป๊บ
อืม
แต่ตอนนี้เอมม่ากำลังเรียนอยู่ปะ
หนูทำงานเอ้ย
เอมม่ากำลังทำงานทุกคน
ใช่ครับ
ดูซะก่อนผมเอมม่าสวยเวอร์
สีผมใหม่
คือแบบอินเตอร์มากที่สุด list ปะเนี่ย
เออ
เออ
ตอนแรกว่าแบบเอ้ยจะทำเหมือนลิสแต่ผมไม่ไหว
ใช่ เดี๋ยวผมเสียใช่ไหมแต่ว่าได้เท่านี้ก็สวยแล้วนะเอ็ม
ใช่ จริง
คือแบบข้างบนทองเลยนะ
เออ
เอ็มม่าบอกเอ็มม่าไม่ได้กัดด้วย
ใช่แบบหนูยอมทับอะ
เออคือเลิศ
สีคล้ายกันอยู่นะ
จริงแต่ของพี่แบบโคนขึ้นแล้วอะ
อืม
คือวันเนี้ย จะบอกว่าลุควันนี้ทุกคนมันจะแบบว่ามันจะมันจะโตขึ้นมันจะจึ้งว้าวมันจะแบบตะโกนไงมันก็เลยแบบว่าอาจจะแบบเป็น
โตขึ้น
new look ของทุกคน
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา
รวมถึง Exclusive Content กับ วี อาร์
และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am forty-eight Application.